โอเคครับทุกคน วันนี้นะ ผมก็จะพาทุกคนไปดูสถานที่ลับใน map A Dusty Trip นะทุกคน ซึ่งสถานที่ลับตรงนี้อ่ะเป็นที่ที่ว่าซ่อนทุกอย่างไว้ในนั้นนะทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะ ว่ามันคืออะไรนะทุกคน ไป let's go ทุกคนแบบมาตามผมไหมนะ ทุกคนก็จะเกิดแถวๆนี้ใช่ไหม ให้ทุกคนมาที่รถ classic bus คันนี้นะทุกคน แล้วก็เหยียบขึ้นไปแล้วก็ขึ้นมาบนหลังคานี้นะ หลังจากขึ้นมาเสร็จก็คือกระโดดขึ้นบนต้นไม้นี่นะทุกคน นี่ เนี่ยทุกคนหลังจากเรากระโดดขึ้นต้นไม้นี้เราก็สามารถออกจาก map ได้เลย นี่ ปกติคือ map มันจะล็อกนะทุกคนนี่เห็นไหมเราจะไปไหนไม่ได้นะ มันจะล็อกให้เราอยู่บริเวณนี้นะทุกคน โอเค หลังจากทุกคนออกมาจากตรงนี้แล้วนะ ให้เดินตามผมมาเลยนะทุกคน นี่มันจะอยู่หลังประตูมิติอันนี้นะ นี่มันเป็นประตูอะไรก็ไม่รู้อะตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองเข้าดูนะว่าเข้าได้หรือเปล่า ไม่ได้นะทุกคน เหมือนว่าจะเอามาแค่ประดับ map เฉยๆนะ โอเคทุกคน ซึ่งสถานที่ลับตรงนี้อ่ะก็อยู่ตรงนั้นเลยนะ น่าทุกคนน่าจะเห็นใช่ไหมโอเค ซึ่งถ้าเราอยากจะไปเราก็ต้องอ้อมนะทุกคน นี่นี่อ้อมมาตรงนี้นะ แล้วก็นี่เลยทุกคน นี่ รถทุกคันที่ว่าเกมเคยมีนะทุกคน มาจอดอยู่ที่นี่กันหมดเลย นี่ทุกคน นี่เลยที่กำลังขายตอนนี้นะทุกคน Lamborghini Urus ไม่แน่ใจนะทุกคนว่าเอาออกไปหรือยังนะ เออช่างมันเถอะทุกคน นั่นแหละ นี่คือ Lamborghini Urus ที่ว่าเคยขายแบบราคาแพงมากนะทุกคน นี่หน้าตาจริงของมันนะ แล้วก็นี่เลยรถเริ่มต้นของเรานี่คันนี้ มีอะไรเนี่ย McLaren P1 นะทุกคนโคตรเท่อะแต่เหมือนว่าจะเหลี่ยมไปหน่อยนะ What the fuck ทุกคนดูเครื่องมันดิโอ้รถตั้งแพงให้เครื่องคาร์บูเรเตอร์นะทุกคน อือหือ แต่ละคันเออทุกคนอันนี้กระบะซิ่งทุกคนกระบะซิ่ง นี่มีกระบะซิ่งมีอะไรอะกระป๋อด้วยนะทุกคนรถกระป๋อนะคันนี้อุ้ยแล้วก็อุ้ยนี่ทุกคนมีพวกรถฟอร์มูล่าวันนะโคตรเท่อะคันนี้ มันจะขับในที่แบบนี้ได้จริงเหรอวะ แต่ก็ช่างมันเดี๋ยวทุกคนเว้ยทุกคนคันนี้เป็นFord Mustang Boss นะทุกคน นี่ เท่มากดูล้อดิ แล้วก็อะไรเนี่ยคันนี้ผม ไม่รู้ไม่แน่ใจนะทุกคน แต่ไฟหน้าเหมือนพวกเฟอร์รารี่พวกโปโตฟิโนเลยนะทุกคน นี่ครับทุกคนคันนี้ก็คือHennessey F5 นะทุกคนคันนี้ชอบมากโคตรเท่อะทุกคน Hennessey F5 แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนว่าจะเป็น Corvette C7 นะทุกคน แต่ว่าเหมือนจะลบลิขสิทธิ์นะไฟท้ายเลย ออกมาเป็นยังไงก็ไม่รู้อะ นี่อันนี้ G Wagon ทุกคน Mercedes-Benz G Wagon โคตรเท่เลย แล้วก็เขาเรียกอะไรคันนี้ มันจะเป็นพวก Audi นะทุกคน แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าตัวไหน RS6 ผมก็ว่าไม่น่าใช่นะ น่าจะเป็นพวก RS4 หรือไม่ก็ RS ตัวอื่นนั่นแหละทุกคน คันมันทรงแบบนี้นะ แล้วก็นี่ทุกคนที่กำลังแบบมาแรงตอนนี้คือเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะทุกคน นี่เศษเหล็กเศษเหล็กบินได้นะทุกคน ผมไม่ได้เหยียดนะทุกคน นี่ก็มันเป็นแบบนี้จริงๆอ่ะเศษเหล็กบินได้จริงๆนะทุกคน นี่ นี่ทุกคนล่าสุดเลยนะก็คือนี่ Classic Bus นะทุกคนคันนี้เลย แล้วก็มีรถบ้านปู่แม็กนะทุกคน นี่คันนี้เลยโคตรเท่ โคตรน่าอยู่อ่ะคันนี้ รถบ้านปู่แม็กนะ ไปกันเป็นทีมแหละคันนี้ โอ้แล้วก็เป็นพวกเขาเรียกอะไรคันนี้ ไม่แน่ใจนะว่ารถอะไรแต่เป็นรถจิ๊ปนะทุกคน คล้ายๆคล้ายๆจิ๊ปอะแหละ แล้วก็ ATV ทุกคน ATV ดูดิแฮนด์เหมือนรถจักรยานเลยผมว่าแปลกๆนะทุกคนแฮนด์เหมือนจักรยานเลยคันนี้ เฮ้ยคันนี้ผมลืมบอกเลยทุกคนผมชอบที่สุดแล้วทุกคนคันนี้อ่ะ นี่ Ford GT นะทุกคนคันนี้อ่ะ นี่อาจจะไม่เหมือนนะทุกคนแต่ว่าดูออกนะว่าเป็น Ford GT ทุกคน แล้วก็อันนี้ก็เป็นรถตู้เริ่มต้น นะทุกคน Auto Shop Repair ไอ้เดี๋ยวคนร้านซ่อมรถ มีอะไรตรงนี้ อะไรก็ไม่รู้ทุกคนกลมๆ แล้วก็ ว่าเป็นเหมือนปืนนะทุกคนเป็นเนี่ย coming soon น่าจะมาเร็วๆนี้นะทุกคนเหมือนเป็น Easter egg แล้วก็มีอะไรเนี่ยน่าจะเป็นพวกสีรถนะทุกคนนี่ เป็นสีไอเทมต่างๆในเกมนี้นะ นี่ ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนมันก็เป็นแค่สีเรืองแสงสีลายอะไรทั่วไปอะแหละ เฮ้ยตรงนี้ทุกคนมีแบบสีรถHennessy F5 คันนั้นด้วยนะ นี่มีตั้งแต่เขียวชาเขียวนะทุกคนเป็นเขียวเลมอน ดำดำน้ำมันผมไม่แน่ใจนะ นี่ฟ้าฟ้าชมพู สีแดงส้ม ลายไม้ก็มีทุกคนไอ้นี่ผมโคตรชอบเลยโคตรเท่อะ สีดำแบบดำดำไปเลยนะทุกคน สีชมพูทั้งคัน สีขาวดำเท่ทุกคน อันนี้ผมชอบมาก เอ้ยทุกคนอันนี้ก็เท่นะเป็นสีดำม่วง เอ้ยอันนี้เหมือน Aston Martin เลยทุกคน นี่ใครที่แบบว่าชอบรถ Aston Martin ก็น่าจะคุ้นเคยกับสีนี้ดีนะทุกคน อะไรเนี่ยทุกคนลาวาลาวาก็มีทุกคน เฮ้ยโคตรเท่อะนี่เรืองแสงนะทุกคน นี่นะทุกคนก็เป็นสถานที่ลับทั่วไปอะไรทุกคนก็แค่มีรถ ที่ว่าเป็นรถ limited รถหายากรถที่ต้องซื้อนะเราได้เห็นคันจริงนะทุกคนสักทีนะ นี่ ก็นั่นแหละสามารถ ทำตามที่ผมบอกแล้วก็ข้ามมาดูที่นี่ได้นะ เผื่อใครสนใจคันไหนก็อาจจะได้ดูเผื่ออาจจะแบบ ซื้อได้นะทุกคนเผื่ออาจจะมีให้ซื้อในอนาคตนะ อาจจะแค่ดูว่าเป็นแนวทางอะไรแบบนั้นแหละทุกคน โอเคนะ สำหรับใครที่ว่าชอบคลิปนี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะทุกคน คลิปต่อไปนะผมก็อาจจะมาแชร์สถานที่ลับเทคนิคต่างๆของเกมพวกนี้นะ โอเค ซึ่งวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนวันนี้ผมไปแล้วนะ